สวัสดีทุกคน นี่ลุงแมวเอง สำหรับในคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวอาวุธปืนหลักที่มีชื่อว่า Shedu Shedu ซึ่งจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Shedu เป็นอาวุธปืนหลักประเภท Arm Cannon ที่มีรูปแบบการยิงเป็นแบบ auto และมีรูปแบบในการเคลื่อนที่ของกระสุนเป็นแบบ projectile มีค่าพลังโจมตีหลักเป็นธาตุ Heat อัตราความไวในการยิงต่อเนื่อง 2.5 นัดต่อวินาที ค่า Critical Chance 25% ค่า Critical Damage 2.1 เท่า ค่า Status Chance 23% ความจุกระสุน 7 นัดต่อ 1 แมกกาซีน และมีอัตราความเร็วในการเปลี่ยนกระสุนอยู่ที่ 0.4 วินาที โดยกระสุนของ Shedu จะเกิดการระเบิดขึ้นเมื่อไปกระทบเข้ากับศัตรู หรือว่าวัตถุใดๆก็ตาม และจะสร้างความเสียหายเป็นธาตุไฟฟ้าภายในระยะรัศมี 6.6 เมตร นอกจากนี้หากเราใช้งานกระสุนของ Shedu จนหมดแมกกาซีน เวลาที่มันทำการ auto reload ก็จะเกิดคลื่นพลังงานรัศมี 20 เมตร กระจายออกไปรอบๆตัว โดยคลื่นพลังงานดังกล่าว จะทำให้ศัตรูทุกตัวที่อยู่ภายในระยะรัศมีของคลื่น ติดสถานะ Impact ทันที 100% ซึ่งถ้าหาก Sentient หรือว่า Shadow Stalker โดนคลื่นพลังงานดังกล่าวเข้าไป ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันความเสียหายที่มีอยู่ถูกลบล้างออกไปในทันที โดยเราทุกคนจะได้รับบูปินของ Shedu มาทันที หลังจากที่ทำ quest Erra จนเสร็จ ซึ่งชิ้นส่วนต่างๆที่ต้องใช้ในการ craft อาวุธชิ้นดังกล่าวนั้น ก็สามารถหา drop ได้จากศัตรูเผ่า Sentient ที่มีชื่อว่า Symbolist สำหรับการจัด mod ของปืน Shedu ในสไตล์ของลุงแมวก็จะมีตามนี้ครับ Viral Slash สามารถเอาไว้ใช้จัดการกับศัตรูได้ทุกๆเผ่าเลยนะครับ ทดสอบประสิทธิภาพของปืน Shedu ใน build ดังกล่าว กับศัตรูทั้ง 3 เผ่าที่เลเวล 170 กรีเนีย คอปัส และ Infested สำหรับคะแนนความน่าใช้งานของอาวุธชิ้นนี้เนี่ย ลุงแมวขอให้ไปเลยครับ 9 คะแนนเต็ม 10 เพราะว่ามันเป็นอาวุธปืนที่สามารถสร้างความเสียหายต่อนัดได้ค่อนข้างสูง แล้วแถมยังโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มได้อีกด้วยแหละครับ นอกจากนี้ตัวปืนก็ยังมีค่า Critical Chance แล้วก็ค่า Status Chance อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง กระสุนปืนก็สามารถที่จะ recharge ตัวเองได้เรื่อยๆ แถมคลื่นพลังงานที่เกิดจากตัวปืนเนี่ย มันก็ยังทำให้ศัตรูที่อยู่รอบๆ เกิดอาการชะงัก แล้วก็สามารถที่จะล้าง buff ป้องกันความเสียหายของพวก Sentient ทิ้งไปได้อีกด้วยนะครับ ส่วนข้อเสียของปืนกระบอกนี้เนี่ย อย่างแรกเลยก็คือ มันมีจำนวนกระสุนใน magazine ที่ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนึง แต่โดยส่วนตัวแล้วลุงแมวก็โอเคนะ พอรับได้อยู่ เพราะว่ากระสุนปืนมันสามารถที่จะ recharge ตัวเองได้ไว ส่วนข้อเสียอีกข้อนึงที่น่าจะเป็นปัญหาสำคัญสำหรับใครหลาย ๆ คนเลยนั่นก็คือ แรงระเบิดจากลูกกระสุน มันจะทำให้ตัวของเราเกิดอาการชะงักขึ้นเมื่อไปโดน แต่ตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยการใส่ mod ที่มีชื่อว่า Cautious Shot ลงไปในช่อง Exilus Mod เพียงเท่านี้ตัวละคร Warframe ของเราก็แทบจะไม่เกิดอาการชะงักใดๆจากแรงระเบิดของลูกกระสุนแล้วล่ะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังคิดว่าจะบิวปืนกระบอกนี้ขึ้นมาใช้งานเป็นหลักเนี่ย ก็จัดไปได้เลยครับ คุ้มค่าฟอร์มาแน่นอน และก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระทั้งหมดในคลิปนี้ หากใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงแมวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้ลุงแมวก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบาย